Reanimal ฉบับ Demo เพิ่งเปิดให้ผู้เล่นเข้าไปทดสอบเกมเมื่อวันที่ 13 ตุลาคมที่ผ่านมานะครับ ต้องบอกว่าประสบการณ์การเล่นนั้นชวนให้คิดถึงเกมต้นตำรับของ Tarsier Studio ได้อย่างแท้จริง ไม่ว่าจะเป็นบรรยากาศภายในเกม จังหวะหนีตาย หรือว่าการหาทางเพื่อไปต่อ เรียกได้ว่ามาครบทุกองค์ประกอบในแบบที่แฟนเกม Little Nightmare 2 ภาคแรกคุ้นเคย Reanimal Version Demo แสดงให้เราได้เห็นว่าตัวเกมได้รับการยกระดับกรอบการเล่นให้กว้างขึ้น โดยเฉพาะโครงสร้างของแผนที่ที่กว้างกว่าเดิม มุมมองของการเล่นที่มีความเป็น 3D ที่มากกว่าเก่า มันเหมือนกับว่าเกมมันโตขึ้นตามสเกลของผู้พัฒนาที่เติบโตมาตามลำดับ เอาละเพื่อให้คุณผู้ชมเห็นภาพนะครับ ผมก็นำเอาฉากต่างๆในตัว demo มาเล่าให้ฟัง พร้อมกับจุดสังเกตที่สามารถเป็นเบาะแสเรื่องราวของเกมนี้ได้ครับ Reanimal จะเป็นเรื่องราวของตัวเอกที่เดินทางกลับไปยังสถานที่อันตราย เพื่อช่วยเพื่อนที่ไม่ได้หนีมากับเรา ซีนเริ่มต้นจึงเป็นเหมือนความฝันของตัวเอกที่มองกลับขึ้นไปบนหลุม พร้อมกับภาพของเพื่อนสี่คนที่มองลงมา จากนั้นด้านหลังถัดออกไปก็จะแสดงให้เห็นแสงสีส้มที่คล้ายๆกับแสงจากแรงระเบิดหรือว่าไฟจากการทำลายล้าง ตอนนั้นเองที่ตัวเอกตื่นจากฝันนะครับ และมันน่าจะเป็นภาพจำสุดท้ายของเพื่อนๆในวินาทีที่เราทิ้งพวกเขามา mechanic แรกของเกมก็คือการล่องเรือตามสัญญาณไฟสีแดง ผมชอบฉากนี้ตรงที่เขาไม่ได้บอกให้เราไปตรงไหน แต่ใช้การแสดงแสงไฟเพื่อกระตุ้นสัญชาตญาณของผู้เล่นให้เรารู้ได้ทันทีว่าเราจะต้องมุ่งหน้าไปยังตรงนั้น ระหว่างทางเราจะเจอร่างร่างหนึ่งลอยอยู่บนผิวน้ำ ตัวเอกจึงมุ่งหน้าเข้าไปพาร่างร่างนั้นขึ้นเรือ เพราะเรารู้ดีว่าเธอก็คือหนึ่งในเพื่อนของเราที่เคยอยู่บนเกาะแห่งนี้นั่นเองครับ เด็กน้อยสวมหน้ากากกระต่ายได้สติกลับมาก็พุ่งเข้าโจมตีเราเพราะคิดว่าเราเป็นศัตรู แต่เมื่อรู้ว่าเราคือเพื่อนเก่าเธอก็สงบลง เราจะบอกกับเธอว่าเราคิดว่าทุกคนตายหมดแล้ว พร้อมทั้งถามหาเพื่อนๆคนอื่นๆ ทว่าเธอก็ไม่รู้ชะตากรรมของพวกเขานะครับ จากนั้นซีนนี้จะแสดงให้เห็นหน้าผาขนาดใหญ่ที่ขนาบข้างเส้นทางน้ำที่เราจะใช้เดินทางกลับขึ้นไปบนเกาะ ความมืด เสียงลมกรรโชก และปราการธรรมชาติขนาดใหญ่แบบนี้สะท้อนให้เห็นถึงความน่าเกรงขามของสิ่งที่สองตัวเอกต้องเผชิญ เพราะขนาดของตัวของเรานั้นมีขนาดเล็กมากๆ เมื่อเทียบกับสิ่งที่อยู่ตรงหน้า มันจึงให้ความรู้สึกถึงความเป็นไปได้ยากที่จะทำให้ภารกิจนี้สำเร็จ ทว่าเด็กทั้งสองก็มุ่งหน้าต่อไป โดยมีความหวังว่าจะช่วยเพื่อนให้รอดกลับออกมาให้ได้ พวกเขาจะแล่นผ่านช่องแคบเข้าสู่ความมืดนะครับ จากนั้นหน้ากากกระต่ายจะหยิบตะเกียงขึ้นมาสองทาง ซึ่งผู้เล่นสามารถควบคุมทิศทางได้ด้วยคันโยกไรท์อนาล็อก โดยณตรงนี้ผมเข้าใจว่าถ้าคุณผู้ชมเล่นแบบ co-op เพื่อนอีกคนก็จะเป็นคนควบคุมหน้ากากกระต่ายนั่นเองครับ ผ่านออกจากโซนหน้าผาเราก็จะเจอทุ่นระเบิดขนาดใหญ่กว่าเรือ เพื่อแสดงให้เห็นกับดักที่ใช้ป้องกันคนเข้าออกเกาะแห่งนี้ จากนั้นจะเป็นพื้นที่ป่าใหญ่ที่เต็มไปด้วยต้นไม้ขาดครึ่ง มันเหมือนกับว่าไฟป่าหรือว่าแรงระเบิดทำให้ท่อนบนของต้นไม้เหล่านี้ขาดหายไป เมื่อมาถึงชายฝั่งนะครับกล่องขนาดใหญ่เท่าขนาด2ตัวเอกจะถูกวางเอาไว้ครับกล่องส่วนใหญ่ที่เปิดออกนั้นว่างเปล่าจะมีแค่กล่องเดียวที่เก็บกุญแจสำหรับเปิดประตูทางเข้าที่อยู่ใกล้ๆและตรงนี้คุณผู้ชมจะเห็นแนวทางในการเลือกใช้มุมกล้องของทีมสร้างนะครับคือมันจะเป็นมุมกล้องแบบกำหนดเอาไว้แล้วมันจะเป็นมุมกล้องกึ่ง fixed camera ที่ผสมผสานกับมุมกล้องแบบ follow through เพื่อให้ผู้เล่นได้อรรถรสและก็มุมมองในแบบที่ผู้พัฒนาออกแบบเอาไว้ โซนที่ 2 เมื่อเข้ามาแล้วจะเป็นตำแหน่งที่มีพัดลมระบายอากาศขนาดใหญ่ เราจะต้องทำการปิดสวิตช์แล้วก็วิ่งด้วยความเร็วผ่านใบพัดก่อนที่พัดลมจะกลับมาทำงานครับจากนั้นก็จะเข้าสู่พื้นที่ช่องแคบมืดๆตรงนี้ระบบจะสอนการใช้ไฟแช็กเพื่อสร้างแสงไฟนำทาง เราจะไปตามทางเรื่อยๆนะครับจนกระทั่งถึงพื้นที่ที่คล้ายๆกับด้านในของโรงงานร้างจุดสังเกตของพื้นที่ตรงนี้ก็คือมันจะมีทางแยกให้เราได้ลองสำรวจเพื่อเข้าไปเก็บ collectible item และตรงนี้ก็คือหน้ากากนกนั่นเองครับ จากนั้นเราจะได้เจอเพื่อนคนที่2สังเกตว่าเขาจะสวมหน้ากากเพื่อปิดบังใบหน้าเอาไว้เช่นกันไม่ได้เห็น2ตัวเอกเพื่อนคนนี้จะบอกว่าเขาคิดไว้แล้วว่าเราจะกลับมาแม้ว่าเขาจะไม่เห็นด้วยก็ตาม
You should leave. While you still can.
เพื่อนย้ำกับเราว่าเราควรจะหนีไปจากที่นี่ในตอนที่ยังทำได้จะดีกว่าเราจะทำการเปิดระบบไฟฟ้าเพื่อให้เครื่องจักรกลับมาทำงานนะครับเป้าหมายก็คือใช้เส้นทางนี้สำหรับไปต่อสังเกตว่าเมื่อกลไกมันหมุนช่องว่างที่ทะลุท่อทรงกระบอกจะหันไปอีกฝั่งทำให้เราสามารถเดินไปบนเส้นทางนี้ได้แต่ว่าจะต้องให้เพื่อนอีกคนช่วยกดสวิตช์เพื่อทำให้กลไกหยุดหมุนซึ่งก็จะสะท้อนระบบการเล่นแบบ co-op นั่นเองครับยังไงก็ตามถ้าคุณผู้ชมเล่นคนเดียวแบบผม AI ก็จะเข้ามาช่วยควบคุมตัวละครหน้ากากกระต่ายให้จากนั้นเมื่อตัวเอกข้ามมาได้แล้วเราก็จะย้อนกลับไปผลักแท่งเหล็กเพื่อให้เพื่อนข้ามตามมาได้ ข้อสังเกตในแง่มุมเนื้อเรื่องจุดต่อมาก็คือการได้เจอร่างคล้ายมนุษย์ที่ลำตัวเหมือนโดนรีดจนเป็นแผ่นถูกยัดเอาไว้ในตู้พอเปิดออกมาร่างของเขาก็จะไหลร่วงหล่นมาจากตู้นั้น เส้นทางจะพาเราออกสู่ด้านนอกจนได้นะครับที่นี่จะเป็นเส้นทางรถรางที่ใช้สำหรับข้ามไปอีกฝั่งหนึ่งของหน้าผาในขณะเดียวกันศัตรูตัวแรกก็ปรากฏตัว มันคือชายร่างยักษ์ในชุดสูทเขาสวมหมวกและในมือข้างหนึ่งถือกระเป๋าแบบเดียวกับที่เราเจอบริเวณชายหาดทีนี้อีกฝั่งหนึ่งของอาคารจะมีร่างที่ถูกห่อเอาไว้ด้วยผ้าขาววางไว้บนเก้าอี้ซึ่งบริเวณด้านล่างถัดจากหน้าผาเล็กๆก็จะมีร่างแบบนี้ถูกโยนทิ้งลงไป มุมหนึ่งของกำแพงจะมีโปสเตอร์สีแดงให้เก็บเป็น collectible item ชนิดที่ 2 ของเกมนะครับ ผมลองเปิดดูในเมนูแต่ก็ไม่เจอ ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเกมเวอร์ชันเต็มจะให้เราเปิดดูได้หรือเปล่า ถ้าไอเทมเหล่านี้มีข้อความหรือว่าเบาะแสที่อธิบายเรื่องราวภายในเกมด้วยก็จะดีมากๆเลยครับ เดินมาตามรางเราจะเจอกับอาคารซ้ายขวา ผู้เล่นจะต้องหาล้อรถรางมาประกอบร่างให้รถกลับมาใช้งานได้อีกครั้ง เริ่มจากอาคารฝั่งขวาก็จะเป็นที่ที่เราเจอหน้ากากอันที่2นะครับ แต่ว่าจุดที่ชวนสนใจก็คือของที่เก็บเอาไว้ในโกดัง จะมีลักษณะเหมือนกับกระสุนปืนขนาดใหญ่วางเรียงกัน รวมทั้งบนโต๊ะกลางก็ค่อนข้างชัดเจนว่าเป็นหัวรบที่ใช้ในสงคราม feeling ของโกดังแห่งนี้ก็เลยชวนให้คิดถึงช่วงเวลาของสงครามโลกครั้งที่ 1 และ 2 นะครับ ประตูทางเข้าอีกบานหนึ่งในอาคารฝั่งขวาจะพาเราเข้าไปในพื้นที่ห้องน้ำ ความพิลึกพิลั่นของสิ่งที่เราได้เห็นก็คือ มันเหมือนกับว่าชายในชุดสูทคนนั้นกำลังมุดเข้าไปในลำตัวของศพศพหนึ่งที่นอนนิ่งอยู่ในห้องน้ำ puzzle ตรงนี้เราจะต้องใช้ไม้ดูดซ่วมดึงร่างมนุษย์ที่เหมือนโดนรีดตัวให้แบนให้หลุดออกมาจากโถ เพื่อเอากุญแจที่ร่างร่างนี้เก็บเอาไว้ครับ กุญแจที่ได้มาจะใช้สำหรับเปิดประตูเข้าสู่อาคารฝั่งซ้าย อาคารตรงนี้จะแสดงให้เห็นกระบวนการของโรงงานแห่งนี้ โดยเราจะเห็นร่างมนุษย์ที่โดนรีดและเอามาแขวนไว้ทั่วห้องเลยนะครับ ร่างที่โดนรีดจะถูกพับใส่กระเป๋าเดินทาง เสมือนเป็นการบ่งบอกว่า มนุษย์เหล่านี้เป็นแค่เปลือกเสมือนเสื้อผ้าที่เราสวมใส่ จากนั้นเราก็จะต้องไปถึงด้านในสุด ที่นั่นจะมีล้อสำหรับติดตั้งรถราง เมื่อหยิบขึ้นมาร่างมนุษย์ทั้งหมดที่อยู่บริเวณด้านหน้าก็จะถาโถมเข้าหา2ตัวเอก ผู้เล่นจะต้องวิ่งหนีออกมาให้ทันก่อนที่จะโดนจับตัวครับ step ต่อมาจะเป็นขั้นตอนของการติดตั้งล้อ ล้ออันที่ 2 จะตกอยู่ใกล้ๆรถรางเลย เมื่อประกอบเสร็จแล้วเราก็จะใช้มันข้ามไปยังอีกฝั่งของหน้าผา ซึ่งวิธีการเล่นก็จะใช้การดันอนาล็อกขึ้นลงให้เข้ากับทิศทางที่ตัวละครจับแท่นควบคุมนั่นเอง โซนต่อมาจะเป็นอาณาเขตของอุโมงค์และลานจอดรถไฟครับ เมื่อออกมาที่ลานเราจะเห็นเพื่อนกำลังปีนขึ้นบนรถไฟ เพื่อใช้ทางเข้าด้านบนเข้าสู่ตัวขบวน 2ตัวเอกก็จะตามไปโดยใช้เส้นทางเดียวกัน ข้างในรถก็จะเจอมนุษย์โดนรีดในสภาพเดียวกันนะครับ พวกเขาต่างแน่นิ่งเหมือนกับว่าพวกเขาสิ้นลมหายใจไปแล้ว กระทั่งสถานการณ์บีบคั้นมาเยือน2ตัวเอก เมื่อชายในชุดสูทบุกเข้ามาค้นหาตัวเด็กๆภายในตู้โดยสาร Gameplay ตรงนี้จะใช้การย่องเพื่อไม่ให้ศัตรูรู้ตัว รวมทั้งจะต้องหลบหลีกการมองเห็นของพวกมันด้วย ซึ่งปลายทางก็คือการข้ามไปยังรถไฟอีกขบวนหนึ่งที่อยู่อีกฝั่ง จากนั้นก็จะเป็นช่วงสุดท้ายของตัว demo นะครับที่เราจะเข้าไปสับกลไกขับเคลื่อนรถไฟ พร้อมกับการถูกไล่ล่าจากชายในชุดสูทคนเดิม ครบเครื่องเรื่อง IT ก็ต้อง Advice นะครับ โดยทางร้านมีบริการจำหน่ายสินค้า IT ทุกประเภท ไม่ว่าจะเป็น PC แล็ปท็อป Gaming Gear รวมทั้งสมาร์ทโฟน Smart Device หลากหลายแบรนด์ในราคาสุดคุ้ม คุณผู้ชมสามารถสั่งซื้อได้ทางหน้าร้าน หรือว่าจะสั่งซื้อแบบออนไลน์ผ่านทาง advice.co.th ก็ได้เช่นกัน ใช้โค้ด The Moof มีส่วนลดพิเศษให้ด้วยนะครับ ยังไงก็ฝากไว้ด้วยครับ Advice ศูนย์รวม IT สมาร์ทโฟนจำหน่ายและซ่อมครบจบในที่เดียว Ophtus แบรนด์อันดับหนึ่งเรื่องแว่นกรองแสงสีฟ้าสำหรับผู้ใช้งานหน้าจอต่างๆเป็นประจำ บอกเลยว่าขาดไม่ได้ครับกับไอเทมชิ้นนี้ เพราะเลนส์กรองแสงสีฟ้าจะทำให้เราทำงานกับหน้าจอได้นานขึ้น Ophtus ยังมาพร้อมกับดีไซน์กรอบแว่นหลากหลายแบบที่เน้นเรื่องความทนทาน แข็งแรงและก็ความสวยงาม สวมใส่ได้ในทุกโอกาส ไม่ว่าจะเป็นแว่นรุ่น Zero Hover 2.0 หรือว่า Waku Waku ติดต่อสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ Official Page ของ Ophtus ได้เลย แล้วก็ยังใช้โค้ดส่วนลด The Moof ได้เหมือนเช่นเคยนะครับ เอาละครับ ตัว demo ใช้เวลาเล่นประมาณ 30-40 นาที โดยรวมผมจะชอบบรรยากาศและความลี้ลับของเรื่องราวภายในเกม พูดได้เลยว่ากลิ่นอายของ Little Nightmare นั้นมาครบ Reanimal ยังไม่มีกำหนดการวางจำหน่ายนะครับ แต่ใครที่อยากทดลองตัว demo ก็สามารถเข้าไปโหลดมาเล่นฟรีได้เลยในระบบ Steam นะครับ